สวัสดีครับเพื่อนพี่น้องนะครับ ชาวไร่ชาวสวนนะครับ ชาวไร่ข้าวโพดนะครับ หรือว่าชาวนานะครับ ท่านใดสนใจนะครับ สนใจรถ มือสอง ญี่ปุ่นนะครับ ตัวนี้จะเป็นคูโบต้าซันชายนะครับ แอล วัน สองสอง นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิมพ์นิยมนะครับอ่า ตัวนี้จะเป็นท่อตั้งนะครับ โฟวิลนะครับยี่สิบสองแรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดานะครับสภาพสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ทำสีใหม่นะครับ แต่เป็นรถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ยังไม่เคยผ่านการใช้งานในไทยครับทำสีใหม่นะครับ เสียงเครื่องเพราะๆเลยนะครับ สีสันสวยงามนะครับ ตัวนี้โฟวิลยี่สิบสี่แรงนะครับไอ้ยี่สิบสองแรง นะครับยี่สิบสองแรงอ่าตัวนี้จะเป็นเกียร์ shuttle นะครับ ยางก็สภาพยังใช้ได้อยู่นะครับยังดีอยู่นะครับ หลังๆก็สภาพยังใช้ได้อยู่นะครับ สวยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮดรอลิกธรรมดาครับ ระบบธรรมดาทั้งหมดนะครับ วิดีโอใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ สวยๆเลย อ่าไฮดรอลิกใช้งานได้ปกตินะครับ ท่านใดสนใจนำไปใช้ในไร่ข้าวโพดนะครับ ฉีดยานะครับ หรือว่าใช้ตัดหญ้าในสวนนะครับ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับไฮดรอลิกธรรมดาทั้งหมดนะครับ เกียร์ shuttle นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมารีวิวให้ดูนะครับ วิ่งให้ดูก่อนนะครับ ไปเลย ร้านของเราจำหน่ายรถมือสองเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ร้านเราจำหน่ายแต่รถเก่าญี่ปุ่นแท้นะครับ ไม่มีรถบ้านนะครับ ร้านของเราตั้งอยู่ที่อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ถนนสายตากฟ้าตาคีนะครับ ครับ อ่าตัวนี้นะครับ เปิดราคาไว้ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับหนึ่งแสนหกหมื่นห้าพันบาทนะครับ ท่านใดสนใจเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ ร้านเราตั้งอยู่ที่ อำเภอตากฟ้าจังหวัดนครสวรรค์นะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถนนพหลโยธินนะครับ เส้นตากฟ้าตาคีนะครับ เลยโรงพยาบาลตากฟ้ามาประมาณเจ็ดร้อยเมตรนะครับ ร้านอยู่ซ้ายมือนะครับ ร้านของเราจำหน่ายรถเก่าญี่ปุ่นครับ มีทั้งอิซากิคูโบต้านะครับ แล้วก็มีฟอร์ดบ้างนะครับ เป็นบางครั้งนะครับ รถเราเป็นรถเก่าญี่ปุ่นนำเข้าแท้ทุกคันนะครับท่านใดสนใจเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง หก ห้า สอง หนึ่ง นะครับ เบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด ห้า ห้า หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะครับ ท่านใดสนใจเชิญมาเลือกชมได้เลยนะครับ ร้านของเรามีรถให้เลือกหลายรุ่นหลายราคานะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ